และนี่ก็คือฟูลบาร์เซโลนาปัจจุบันที่ผมทำอยู่นั่นเองนะครับนำโดยเลวานดอฟสกี้กับปาโบกาบีนะครับกาบีก็จะเป็น ยี่สิบสาม ยู ซี แอล บวกเก้านะครับอันนี้ไม่ได้ตีเองนะแล้วก็เลวานดอฟสกี้นี่ก็ดึงมาจากตลาดนะครับราคาตอนที่ดึงมาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงขนาดนี้นะประมาณน่าจะห้าล้านได้นะจากบางหวานนะครับที่เปิดได้ในคลิปกิจกรรม ยี่สิบสาม ยู นั่นเองนะครับให้ดูพลังคร่าวๆแล้วกันเนาะตามนี้นะครับอันนี้คือค่าพลังที่ฝึกแล้วเรียบร้อยนะ จะเห็นได้ชัดว่ากาบีนี่ความคล่องการเลี้ยงสมดุลดีมากนะครับพอฝึกแล้วแบบสวยเหลือเกินนะครับส่วนเลวานก็จะเป็นตัวที่พลังการยิงเยอะยิงไกลยิงโค้งนะทองเลยทีเดียวนะครับก็เป็นหน้าเป้าตัวแบกตัวความหวังของทีมผมแล้วครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หรือว่าพ่อใหญ่ของเรานั่นเองปีกซ้ายขวาครับเป็นราฟินญาครับจะยืนทางซ้ายนะฮะลามินยามาบวกห้าแล้วเรียบร้อยจากในคลิปเปิดกิจกรรมล่าสุดนะครับก็หวดแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เล่นลามินยามาห้าดาวสักทีนะครับผมให้ดูพลังแบบผ่านๆแล้วกันเนาะตามนี้นะครับเปิดบอลทองแล้วนะครับลาฟินญานะครับยิงโค้งทองนะควบคุมบอลคล่องตัวทองนะครับ คือแบบ stat สวยมากฮะความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ความเร็ว speed ต้นก็ทองเรียบร้อยนะครับผมลาฟินญาร่างนี้คือน่าเล่นมากๆนะครับผมก็เล่นแบบตามตำแหน่งตัวจริงเลยก็คือทางซ้ายนั่นเองนะครับแล้วก็มีบางแผนที่ผมเอาไปเล่นหน้าคู่กับเลวานด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคู่กองกลางนะครับเป็นคู่กองกลางไอวอรี่โคสทั้งคู่นะหรือว่าทีมชาติโกดิวัวนั่นเองนะครับก็เป็นยายาตูเร่กับฟองเคซีเย่นั่นเองนะครับอันนี้ก็พูดตรงๆว่าไม่ได้ฟรีตลาดมานะซื้อนอกมาทั้งคู่เลยนะครับก็มาดูค่าพลังนิดนึงนี่ตามนี้ครับวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบกันทั้งคู่แล้วแล้วก็เกมรุกเนี่ยตูเร่โหดมากนะพลังการยิงยิงไกลทองจบสกอร์ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับแดงเลยทีเดียวแล้วก็นี่ครับยืนตำแหน่งอะไรก็ดีนะครับส่งสั้นส่งไกลทั้งคู่คือดีหมดนะเป็นกองกลางที่จ่ายบอลออกบอลได้ดีมากครับแต่ว่ายิงโค้งเนี่ยตูเล่เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับเคซีเย่นี่จะไม่ได้แบบปั่นโค้งได้ดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้เน้นเป็นแบบเรื่องของการตัดเกมเกมรับนะครับเกมรับจะค่อนข้างโดดเด่นมากแล้วก็เปลี่ยนรับเป็นรุกได้ดีนั่นเองสำหรับเคซีเย่นะครับคู่แบ็กซ้ายขวาเป็นมาร์คกูคูเรย่าบวกเก้าแล้วก็คันเซโลนะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับมาดูที่เซนเตอร์ดีกว่าเพราะว่าเราได้มาใหม่นะครับสำหรับชูกุนเด้นะครับ ยี่สิบสาม ยู ร่างนี้เก่งมากคือความเร็ว speed ต้นดีแล้วก็จังหวะเล่นเกมรับดีมากๆนะลูกโหม่งก็ดีนะครับจังหวะโหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมก็โคตรเด่นนะครับสำหรับชูกุนเด้นี่คือผมโคตรชอบเลยนะครับผมแต่ว่าทางโรนัลโรโคหรือว่าลาโฮเนี่ยก็ใช้เป็น ที เอส บวกหกเท่านั้นนะครับผมเคยมีบวกแปดนะแต่ขายกินไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็รอซื้อ ยี่สิบสาม ยู ซี แอล แต่ว่าตอนนี้ราคา ยี่สิบสาม ยู มันไปไกลเหลือเกินก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นกองหลังชุดปัจจุบันที่ผมชอบนั่นเองนะคู่นี้นะครับส่วนผู้รักษาประตูครับก็เป็นพี่เก้นของเรานั่นเองครับร่างนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า stat ตอนเริ่มต้นน่าจะหนึ่งร้อยสิบเก้าเนาะอันนี้เข้า full team ก็หนึ่งร้อยสามสิบสวยๆเลยครับราคาก็ประมาณ สองแสน ผมคิดว่าใช้ใช้ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าทำ full ปัจจุบันที่มีกองกลางเป็นตูเร่กับเคซีเย่เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นตูเล่กับแฟรงกี้เดยองนะในอนาคตนะครับผมผมคิดว่า อาจจะขยับพี่เก้นขึ้นไปเล่นตัว ดี ซี นะครับเพราะว่าค่าพลังตัวนั้นมันสวยกว่ามากแต่ก็โคตรแพงเช่นกันส่วนสำรองก็เหลือแค่นี้ครับมีฟิลิกนะครับที่ผมเพิ่งได้มานะ ยี่สิบสาม ยู มีเนมายังอยู่แล้วก็ซามบอตต้านะครับผมอ่าเดี๋ยวก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าเจ้าฟิลิกคลิปนี้ไม่มีไฮไลท์นะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้มาจริงๆครับไฮไลท์ส่วนใหญ่นะจะเน้นไปทางสามประสานอ่าลาฟินยาเลวานและก็ยาเมานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้ดูแผนนิดนึงแผนที่ใช้อ่าเป็นปกติจะเป็นแผนนี้เลยนะครับแต่ว่าในเกมหนึ่งบางทีผมก็เล่นหลายแผนอาจจะมา สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้างหรือว่าอาจจะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง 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 แล้วแต่นะครับว่าอารมณ์ตอนนั้นอยากจะเล่นแผนไหนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับและนี่คือทีมปัจจุบันของผมที่ผมเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับสำหรับทีมนี้และผมจะชอบขนาดไหนนะครับผม หลังจากที่เคยทำคลิปรีวิวทีมตอนช่วงทำ เอ็ม เอส เอ็น นะสามประสานที่ดีที่สุดของ Barcelona มายุคปัจจุบันกันบ้างครับกับสามประสาน RLY นะครับราฟินยาเลวานดอฟสกี้และก็ลามินยามาลนั่นเอง แต่ว่าในทีมชุดนี้ที่ผมจะทำนะครับกองกลางผมจะไม่ใช้ชุดปัจจุบันเลยนะจะเป็นยาย่าตูเร่กับเคซิเย่นี่แหละแต่ก็อาจจะมีแฟรงกี้เดยองเข้ามาเสริมในอนาคตนั่นเองครับและดูจังหวะนี้ของตูเร่นิดหนึ่งครับ power shot แบบตึงๆคือถ้าได้ง้างแบบนี้ระยะนี้บอกเลยว่ารอดยากครับเพราะว่าเขาโดดเด่นจริงๆนะในเรื่องการจบสกอร์โดยเฉพาะการยิงนอกกรอบแบบนี้และจังหวะนี้ราฟินยาได้บอล first touch หนึ่งทีมองเข้าไปในกรอบเปิดเลียดเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ตามจุดนัดพบเลยทีเดียว ก็เปิดเลียดแบบนี้กดเปิดบอลสองทีนะครับพร้อมหักทิศทางเข้าไปหาเลวานดอฟสกี้เนาะ แล้วเก็บลูกจังหวะนี้ได้ครับยิงฟรีคิกไม่ผ่านแล้วโยกหลบตรงนี้ตูเล่ไปเองครับ control sprint มาแล้วหักขึ้นบนเลียดโอ้โหไม่ได้แต่ยังได้ซ้ำละครับบอลยังเข้าทางเขานะ และพามาดูจังหวะนี้นิดนึงครับ ปาโบกาบีตรงนี้ ขอโชว์ความเทพหน่อยครับยิงซ้ายโอ้โหเรียบร้อย กาบีถนัดซ้ายสี่เท่านั้นนะครับแต่ยิงได้ดีเหลือเกิน และมาตรงนี้ดูซ้ายธรรมชาติอย่างราฟินยาบ้างครับตรงนี้ไขว้หนึ่งทีกะจะโชว์ปั่นขวาแต่ติดบล็อก ตูเล่ rebound กลับมาให้ได้แล้วขอยิงแก้ตัวหน่อยครับเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โหไกลกว่าลูกของกาบีอีกนะสวยกว่าอีก มาจังหวะนี้ โอ้ให้ดูตั้งแต่เกมรับเลยครับมาเชลาโน่ ปัจจุบันนี้ขายไปแล้วนะครับ ไปเอาอาราโคมาเล่นแล้ว กาบีฝากมาที่เลวานและเลวาน power shot หลอกหนึ่งทีครับแล้วยิงซ้ายดีกว่าโอ้โหปั่นซ้ายโคตรคมขอพูดถึงเลวานดอฟสกี้หน่อยนะครับก็เป็นตัวที่เก่งกว่าตัว ซี ซี นะถ้าเราดูจากค่าพลังนะครับแต่พอได้จับได้เล่นจริงๆแล้วนะครับผมกลับไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างไปมากกว่า ซี ซี จนแบบรู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับผมถ้าใครมี ซี ซี อยู่ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเออมันก็ยังคงเป็นเลวานแบบ มันไม่ได้เร็วขึ้นนะนะครับไม่ได้ดูคล่องขึ้นแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวนะเออ เอาละครับมาดูจังหวะนี้กันหน่อยครับมาแล้วครับโตกลับแล้วปาโบกาบีดึงจังหวะให้เพื่อนวิ่ง แล้วจ่ายโอ้โหเกือบโดนแย่งเหมือนกันครับจังหวะนี้เคซีเย่คือหลังมาก่อนยกมาตูเล่มงโอ้โหแล้ว จริงๆจะไปก็ได้ครับแต่ว่า ดันจ่ายมาให้กาบีแล้วซัดนอกกรอบไปเลยครับโคตรสวยโอ้โห โชว์นิดนึงครับกาบีตัวนี้บวกเก้าเพิ่งได้มาก็เห่อนิดนึงนะครับแล้วลาฟินยาตรงนี้มองเข้าไปในกรอบกาบีจับแล้วยิงต่อเลยครับ ค่า control บอลนี่ถือว่าของจริงอยู่นะกาบี เออผมชอบเรียกกาบีนะบางคนอาจจะชอบเรียกกาบี้อะไรพวกนี้นะเจ้าหนูกาบี้แต่ผมชอบเรียก เรียกเรียกเขาว่าพาโบกาบีนะครับผมอืมติดสำเนียงแบบ ไม่รู้มาจากไหนจำไม่ได้เหมือนกันแล้วโอ้โหเนี่ยฮะยิงเข้าไปด้วยเมื่อกี้ก็น่าจะแฮตทริกนะเกมที่แล้ว โอ้โหแล้วเลวานดอฟสกี้ดอกนี้ก็โคตรสวยแหละครับ เอลทอร์นาโดหกดาวนะครับท่าเมื่อกี้ ได้ทุกท่าจริงๆครับชายคนนี้ แล้วตรงนี้ยายาตูเล่เบิ้ลมาโอ้โหเล่นกันไวครับแล้ว โหกาบี้หลบซ้ายหลบขวาแล้วไหลเข้ามายิงหักละครับ จังหวะนี้คูคูเรย่าทิมได้ครับเอาละครับเปลี่ยนรับเป็นรุกเลยครับตรงนี้ลามินยามาลสามเหลี่ยมมา เลวานดอฟสกี้ครับ first touch แล้วไปต่อครับตรงนี้สุดเส้นบวกกลับครับ เอ๊ไม่ได้แล้วครับคือหลังก่อนแล้วกัน มาตรงนี้ตูเล่เล่นกับเคซีเย่สั้นๆแล้วตูเล่ตอกมาตาบันด้วยหลังเท้าเรียกได้ว่าค่าตัวที่เสียไปทุกเม็ดเนี่ยคุ้มค่าจริงๆแล้วครับสำหรับตูเล่ เจ เอ็น เอ็ม เคซีเย่ มาที่กาบี้แล้ว ออกซ้ายมาโอ้โหลาฟินยายังได้ครับไปครับหลุดหรือเปล่าตรงนี้ ลากขึ้นมาแล้วโอ้โหอิลาสติโกหลบหลบสองปาดมาที่เลวานไม่ได้ครับโคตรน่าเสียดาย แล้วก็จะขอเน้นโฟกัสพูดถึงราฟินยาหน่อยแล้วกันนะครับก็ราฟินยาปกติเป็นปีกขวาเท้าซ้ายเนาะแต่ด้วยความที่เราอยากจะเน้นสมจริงไม่เน้นสมมุติเนี่ยก็เลยเอามายืนฝั่งซ้ายนะครับไฮไลท์ส่วนใหญ่มันก็เลยแบบว่าออกแนวแบบตัวสร้างสรรค์เกมซะมากกว่าเพราะว่าจะมีช็อตแบบ ลากกระชากลากเลื้อยเปิดปาดอะไรอย่างงี้ เยอะนะครับเยอะจริงๆนะครับ <laughs> ก็เปิดแบบเปิดดีจัดด้วยนะเออมันเป็นตัวที่แบบเร็วกระชากมันเปิดดีแต่ในเรื่องของการยิงการจบสกอร์เนี่ยผมว่ามันอยู่ในขั้นที่ดีแต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกว่าโกงอะไรมากถ้าดูจากค่าพลังมันควรที่จะโกงกว่านี้นะครับแต่ว่าดูจากนิสัยก็พอจะรู้นะไม่ได้แบบมี skill การยิงเลยนะครับก็อาจจะเข้าใจได้ครับที่ว่าทำไมมัน stat สวยแต่ว่าดูยิง มันควรที่จะดีกว่านี้อะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วพามาดู play นี้กันนิดนึงครับลามินยามาบ้างครับพูดถึงลามินยามานิดนึงครับตัวนี้พอบวกห้าแล้วสุดขนาดไหนผมบอกเลยว่าโอ้โหเล่นโคตรมันนะครับ แม้จะไม่บวกแปดแต่ว่า โอ้ใช้งานได้ดีครับนี่ครับล็อกหลบมาแล้วครับไหลไหลไหลมาแล้วปั่นเรียบร้อย แล้วจังหวะนี้ counter attack อีกแล้วครับคูคูเรย่าสามเหลี่ยมให้กับโอ้โหลาฟินยาครับที่ speed มาดีเหลือเกินแล้วมุมนี้ยิงซ้ายเข้าไปเลยครับโอ้โหคมกริบ เหมือนตัวจริงเลยว่ะแบบจังหวะ counter attack แบบวิ่งยาวๆแบบนี้เนาะลาฟินยาเนาะ โคตรเหมือนอะ โอ้แล้วยิงมุมแบบเมื่อกี้นี่เหมือนตอนเกมเจอบาเยิร์นเลยครับ โอ้โหแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่กะเล่นเองคนเดียวหรือเปล่าตรงนี้ต่อโอ้โหหลบด้วยแล้วล็อกมาตรงนี้ยิงซ้ายโอ้โหเล่นคนเดียวไม่แบ่งใครครับเลวาน วิ่งแบบยาวๆนะ แต่ก็ไม่แปลกครับที่วิ่งได้ขนาดนั้นเพราะว่าความอึดแกเยอะนะปีนี้ โอ้เกมนี้ก็ ให้ดูเกมรับที่หลุดรั่วนิดหนึ่งครับ จังหวะสวนกับลามินยาเมา ลามินหลอกพลิกแล้วเปิดซ้ายให้กาบีโมงว่ะสะบัดไปทีครับ แล้วมาจังหวะนี้อาซาม้วนม้วนม้วนนะฝากมาที่กุลลิตครับหมุนตัวหนึ่งทีแล้วเคซีเย่โอ้ tackle ไปที เอาละครับเปลี่ยนรับเป็นรุกทีครับตรงนี้สามเหลี่ยมมาที่ลามินยามาครับ มาแล้ว first touch แล้วปาดเสาสองมีเลวานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ขึ้นนำสองหนึ่งเนาะ จังหวะนี้เขาพลาดเองครับ แล้ว โยนออกซ้ายคูคูเรย่าเบิ้ลเร็วไปหน่อยหรือเปล่าครับตรงนี้โดนประกบอยู่แต่ยังมาถึงกาบีได้คืนมาที่ตูเล่ ไปแล้วครับค่อยๆไปครับตรงนี้โอ้โหเกือบโดนทิ่มเหมือนกันแล้วตูเล่ ปาดมาที่เคซีเย่แล้วหลอดเขียวเพอว่าช็อตโอ้โหไม่เข้าได้ไง งงเลยครับเมื่อกี้ แล้วตรงนี้เหมือนจะโดนหรือเปล่า อย่างอย่างได้ครับ แล้วออกบอลแบบนี้โอ้โหเล่นยากนิดนึงครับ สวยแล้วครับสวยแล้วครับโจโคโจโคมุดมุดแล้วยิงเลียดเรียบร้อย และจังหวะนี้ครับนาทีที่เก้าสิบครับโดนไป สามสอง ครับน่าจะลืมกดอัดครับลูกสาม เป็นนาทีเป็นนาทีตายครับแล้วเลวานโซโล่ไปอีกทีโอ้โห โคตรโหด แบ่งแต้มกันไปเกมเมื่อกี้โคตรมันนะ แล้วมาดูเกมนี้ครับนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ ฝากมาที่ปาโบกาบีออกมาทางซ้ายคูคูเรย่าครับตัวนี้โหดมาก เปิดแม่นครับแล้วเข้าจุดเรียบร้อยหูคุกคลิกได้อยู่ โอ้แล้วจังหวะนี้เขาปล่อยไก่ออกมาครับ รับแล้ว สวนกลับให้ไวครับตรงนี้เคซีเย่หลอดเขียวไป มาอีกครั้งดักได้ครับตูเร่ แล้วฝากมาที่ลาฟินยาก่อนครับไปริมเส้นดีไหมครับขอถ่างนิดนึง กูคูเรย่าฝากมาที่ตูเล่แล้ว กลับมาเล่นแดนกลางครับเคซีเย่มีจังหวะตรงนี้โอ้โหยิงไกล โดนปัดได้ครับ ก็ การยิงไกลอาจจะไม่โดดเด่นเท่ายายาตูเร่นะความคมอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเกมรับนี่คือแน่นมากๆครับ แล้วก็มี skill เรื่องการวางบอลที่ดีด้วยแล้วโอ้โหจ่ายดีเหลือเกินครับตรงนี้เรียบร้อยครับเลวาน เป็นแอสซิสต์ของปาโบกาบีครับที่กดสามเหลี่ยมมาให้ครับโอ้ทะลุช่องเลย ตรงนี้กาบีจ่ายมาที่ราฟินยา ฝากขึ้นมากาบี้กาบี้ล็อกล็อกโอ้โห control sprint เลี้ยงเข้าไปยิงเองนะครับแบบโคตรพริ้ว โอ้โหแล้วจังหวะนี้จ่ายช่องดีเหลือเกินครับต้องยอมครับจังหวะนี้รูนี่ซีซี พามาดูตูเร่ตรงนี้ครับมาที่เคซีเย่แล้วโอ้โหใช้หลังชนไปหนึ่งดอก แข็งมากครับเคซีเย่แล้วเลวาน power shot หลอดเขียวแล้วครับผมเรียบร้อย มีพื้นที่มีเวลาแบบนี้ก็ยากที่จะหยุดแล้วครับ แล้วตูเล่ตรงนี้โชว์ลีลานิดนึงฝากมาที่ยามาวยามาตอกจะไปเองหรือเปล่าโอ้โหหลบได้แล้วปั่นเลยครับเรียบร้อยเหมือนกัน ดูแบบปั่นง่ายมากนะครับยามาปีนี้ แล้วมาดูราฟินยาบ้างครับตรงนี้ไม่น้อยหน้าครับขอโชว์นิดนึงครับ กับท่าเอลทอร์นาโดแล้วซัดมุมนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตอนเล่นในไลฟ์สดนี่แบบ สวยมากครับมีแต่คนบอกสวยนะได้โชว์ไปคนละดอกครับจังหวะนี้ แล้วไฮไลท์ก็น่าจะยังเหลืออีกเพียบครับ กับทีมชุดนี้คือแบบเล่นมันจริงครับชอบมาก หลังจากที่เสริมมาครับแล้วโอ้โหเอาเหมือนกันครับตูเร่ เอลทอร์นาโดครับ <laughs> skill move หกดาวนะครับลองไปหาเล่นดูได้ครับเท่ดี และในช่วงท้ายคลิปผมก็ขอพูดถึงผลงานของบาร์เซโลนาในปัจจุบันกันหน่อยแล้วกันนะครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกซึ่งก็กำลังมีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลปัจจุบันนี้นะฮะโดยเฉพาะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ทีมสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงการคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาเดสปัญญาด้วยการเอาชนะเรอัลมาดริดในรอบชิงนั่นเองส่วนในลาลิก้านะครับบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ยังคงโชว์ฟอร์มที่ดีเนาะเอาชนะเซบีย่าได้สี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าทีมพวกเขาจะเหลือเพียงแค่สิบคนแต่นั่นก็ไม่มีผลครับทำให้พวกเขาขยับเข้าใกล้จ่าฝูงขึ้นมาอีกกระดึบหนึ่งโดยห่างจากแอตเลติโกมาดริดเพียงหนึ่งคะแนนและเรอัลมาดริดสองคะแนนนั่นเองส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องรอนะฮะว่าจะเจอใครนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีนัดเพย์ออฟของอ่าทีมที่ไม่ได้ติดหนึ่งในแปดเนาะเออก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบรูปแบบใหม่นะครับก็รอแล้วกันว่ารอบสิบหกทีมบาร์ซ่าจะเจอเป็นทีมไหนนะครับผมก็ถ้าใจผมก็อยากจะเจอ โมนาโกนะเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเคยแพ้โมนาโกไปในเกมแรกเลยของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอยากจะเอาคืนบ้างนะเออไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่านะครับน่าจะมันน่าดูส่วนตัวเลขในการทำประตูในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้นำโด่งเลยจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับที่ยิงไปแล้วสามสิบเอ็ดประตูจากทุกรายการราฟินยายี่สิบสี่ประตูและลามินยามาลสิบเอ็ดประตูครับโอ้โหสามประสานนี่เรียงหน้ากันมาเลยทีเดียว ก็ในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ดูบอลได้สนุกมากๆฤดูกาลหนึ่งเลยทีเดียวนะด้วยวิธีการเข้าทำด้วยรูปแบบด้วย เอ่อ mentality นะของทีมในตอนนี้เนี่ยมันมันน่าติดตามมันน่าดูมากๆไม่อยากจะพลาดสักนัดเลยนะแล้วคือแบบว่าดาวรุ่งของบาร์ซ่าที่แบบถูกผลักดันขึ้นมาในฤดูกาลนี้มันน่าติดตามแทบจะทุกคนเลยนะครับตั้งแต่แนวรับยันแนวรุกเลยนะครับก็ใครเป็นแฟนบาร์ซ่าช่วงนี้ก็อาจจะ แหมขอบตาดำกันนิดนึงนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะแฟนบาร์ซ่านะถ้าเกิดว่าชอบหรือมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมอยากจะแนะนำคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับและไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี บาย โห ลามินยามาล
เปิดแพ็คมาเจอไฟเย็น คำร้องแทบจะเป็นบ้าตาย อยากแลกเปลี่ยนทุกสิ่งให้หายไป แล้วกลายเป็นเมสซี่จะเป็นไปได้ไหม